สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Esan Thailand ครับยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Esan Thailand ให้ด้วยนะครับ วันนี้ เราจะมาลงที่เห็นแปลงอยู่ข้างหลังเนี่ยครับ กำลังจะลงข้าวโพดครับ ซึ่งวันนี้ก็ หลังจากไถแปรแล้วก็ ใช้ปุ๋ยรองก้นเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็จะมาลงเมล็ดครับ ซึ่ง เมล็ดพันธุ์ที่เราจะมาใช้วันนี้ครับเนี่ยครับ เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดของด๊อกเตอร์เป๊กครับเนี่ยด๊อกเตอร์เป๊กซึ่ง ผมจะเอามาลง ที่ตรงนี้ไร่กว่าๆครับ ซึ่งจะลง 2,000ด้วยกันครับเนี่ยครับ อันแรกก็จะเป็น เทียนพลอยสยามครับ เทียนพลอยสยามครึ่งกิโลหรือ500 กรัมครับ แล้วก็ อีกพันหนึ่ง เทียนพลอยสยามนี่จะเป็น ข้าวเหนียวนะครับ จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวครับ อีกอันก็จะเป็น พันหวาน 1796 ครับดร.เป๊กเช่นกันครับ ซึ่งวิธีการ ลงการปลูกนี้ก็ จะลงตามคำแนะนำของทางเพจครับ อันนี้ผมสั่งมาจากเพจของดร.เป๊กเนี่ยแหละครับ ซึ่งเขาก็แนะนำวิธีปลูกวิธีอะไร ไว้อย่างละเอียดครับ ซึ่งรายละเอียด การทำแปลงหรือการ ใช้ปุ๋ยอะไรในการรองก้น เดี๋ยวไปดูกันการยกแปลงก็ทำอย่างนี้ครับ ง่ายๆเนี่ยครับ ตรงร่องเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับ ตรงร่องผมจะใช้ระบบ ปล่อยน้ำเข้าร่องเลยครับ แล้วก็ให้เขาไหลวนรอบ รอบๆเนี่ยครับ เนี่ยครับ ซึ่ง ปุ๋ยที่ใช้รองก้นครับผมก็ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอครับใช้ปุ๋ยตากระต่ายสูตรเสมอในการรองก้นครับแล้วก็ ระยะห่างระหว่างแปลงก็75เซนครับแล้วก็ระยะห่างระหว่างหลุมที่ผมจะลงนี่ก็25เซนครับตามมาตรฐานที่ทางเพจเขาแนะนำครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้ฤกษ์ได้ยามแล้วครับแล้วเราจะลงเมล็ดข้าวโพดแล้วครับ เอาบรรยากาศมาให้ชมกันครับชมกันยาวๆเลย เนี่ยครับตอนนี้เราก็กำลังทยอยหยอดไปเรื่อยๆครับ ทำไมออกแถวนี้ใส่แล้วป่ะ
ไหนก็ให้มาแถวนี้ก่อน แถวนี้มันมาได้ตรงนี้เอง
อ๋อเนี่ยครับ ที่หยอดแล้วหยอดหลุมละเม็ดเลยครับเนี่ยมั่นใจแน่นอน เขาการันตี ใส่หลุมละเม็ดระยะ ห่าง25เซนครับ พอใส่เสร็จแล้วผมจะกลบก็กลบมันก็ไม่ต้อง ลึกมากครับสักประมาณ 2-3 เซนครับกลบเสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยขี้ ปุ๋ยคอกครับขี้วัวขี้หมูขี้เห็ดขี้เป็ดขี้ไก่แล้วแต่มีครับ มากลบอีกทีหนึ่งแล้วก็รดน้ำ เนี่ยครับ กำลังช่วยกัน อันนี้ก็กำลังตั้งใจน่าดูเลยครับเนี่ย ตั้งใจดู YouTube แม่ ครับทีมงานลงเมล็ด ข้าวโพด <laughs> แดดร้อนเปรี้ยงเลยครับนี่ดีมากเลยอากาศดีดี ร้อนดีจังเลย
ร้อนอยู่เลยร้อนคักๆจริง
เดี๋ยวพาไปดูที่ลงแล้วครับเนี่ยครับแถวนี้คือลงเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอา ขี้หมูมาโรยปะหน้าอีกนิดนึงครับบางๆนะครับ นะถึงนู้นแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วครับแปลงนี้ไร่นี้1ไร่ใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้ที่กำลังลงอันที่ลงเสร็จแล้วฝั่งนี้เป็น ข้าวโพดข้าวเหนียว พลอยสยามครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น ข้าวโพดหวาน1796ครับที่กำลังลงในข้าวโพดหวานฝั่งนู้น ลงอย่างละครึ่งก่อนครับ แล้วก็นู่นแปลงเลยไปนู่นอีกค่อยลงอีกทีหนึ่งครับ